สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ที่น่ารักทุกๆคนยินดีต้อนรับทุกๆคนกลับเข้าสู่บ้านที่อบอุ่นของเรา rayya789Tarot เช่นเคยเนาะ random ในวันนี้ เรามาดูเนาะ ใครคนนั้นรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ยินชื่อคุณเนาะ เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ยินชื่อคุณ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้rayya789Tarot ด้วยนะ แล้วก็ การอ่านไพ่ของเรียเป็นการอ่านไพ่แบบพลังงานรวม ฝากเพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะ รับชมรับฟังเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่ซีเรียสเนาะ หากเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยเนาะ เราไปดูพลังงานจากหน้าไพ่กันเลยเนาะว่าใครคนนั้นรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ยินชื่อของคุณ ไปดูเลยเนาะมาดูความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณเนาะ เมื่อเขาคนนั้นได้ยินชื่อคุณ เดี๋ยวจะเอาใบนี้เลยเนาะ ขอโทษขออภัยนะคะ The World The World เป็นไพ่ที่ดีนะ คุณเป็นคนเก่งประมาณนั้นเนาะ เขาค่อนข้างแบบรู้สึกแบบ The World สำหรับนี้แบบ มันมีครบ ก็ไพ่ The World ก็คือไพ่แบบ Rider Waite เนาะ ฉบับแบบคลาสสิกของเขาจะเป็นแบบ เป็นผู้หญิง ที่มีหุ่นเซ็กซี่แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ เนาะ มันจะมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้นนะมีดอกอะไร เขาเรียกอะไรลายล้อมอยู่รอบกายของผู้หญิงคนนั้นนะเนาะ อันนี้จะเป็นแบบว่า ไพ่นี้จะเป็นของน้องเขาเรียกอะไรน้อง เนี่ย เนาะน้องหมี่ใช่ไหมเนี่ย น้องหมี่ ตัวนี้เขาจะแบบ เขาจะเหมือนท่าของเขาเหมือนเท้าของเขาจะเหยียบลูกโลกเนาะแล้วก็เขาจะนอนแบบ ท่าแบบสบายๆแล้วก็มีทั้งเหรียญมีทั้งไม้คือครบเครื่องนะ มีทั้งถ้วยมีทั้งดาบเนาะดินน้ำลมไฟ The World คือแบบ มีสีธาตุด้วยเนาะ ใครคนนั้น เนาะ ใครคนนั้นรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ยินชื่อคุณคือแบบว่าถ้ายินชื่อคุณแล้วคือ เขาค่อนข้างรู้สึกดี เนาะดีใจ ตื่นเต้น แล้วก็แบบ ปลาบปลื้มเหมือน คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างคุณคือแบบ คือ มันคือ จะเรียกว่าอะไรนะคือแบบคือของ rare นะ rare item ประมาณนั้นนะของ มัน อยากจะไขว่คว้า อยากจะได้มา อยากจะพยายามอยากจะต่อสู้อะไรประมาณนั้นมันมีความครบเครื่องอยู่ในนั้นนะเนาะ มันคือของดีอะไรประมาณนั้นนะคือแบบถ้าเปรียบเป็นเพชรก็คือแบบเพชรน้ำงามเพชรเม็ดงามเนาะสิ่งล้ำค่าประมาณนั้นนะเขารู้สึกว่าอย่างนั้นเนาะ มาดูใบต่อไปละกันเนาะ <laughs> เขารู้สึกดีต่อคุณนะเมื่อได้ยินชื่อคุณเนาะ มาดูใบต่อไปสิ อะไรอีก ห้าดาบเนาะ ห้าดาบมันคือ มันก็คือการ ความขัดแย้ง เนาะ การต่อสู้อะไรประมาณดาบเนาะ ความขัดแย้งอะไรประมาณนั้นนะคือแบบว่า คือ ก็เหมือนคุณได้ The World เนาะมันคือของดีอะไรประมาณนั้นนะ จะได้ของดีมาเราก็ต้อง อดทนพยายามเนาะ เนี่ยจะได้สิ่งดีๆมา มันก็ต้องยากนิดหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะ คือเขารู้สึกว่าจะได้คุณมานะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ เนาะ คืออุปสรรคต่างๆนานาคือแบบว่า มันต้องใช้แรงใช้พลังงานต้องลงมือทำต้อง take action แล้วก็ต้องผ่าน ความขัดแย้ง คนรอบข้างผ่าน อะไรต่างๆความรู้สึกของเขาเองอะไรประมาณนั้นนะเนาะต่างๆนานาคือแบบ ของ ที่มีราคาของที่มีคุณค่าจะได้มา มันก็ต้องต่อสู้มันก็ต้องแบบ ลงมือทำนิดหนึ่งมันก็ต้องฮึบนิดหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะคือแบบ มันมีความตื่นเต้นมันมีหลาย อารมณ์อะเนาะคือแบบ เนาะอยากได้สิ่งดีๆก็ต้องพยายามนิดหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> เขารู้สึกแบบนั้นเนาะมาดูอีกสิ เขารู้สึกแบบนั้น จะได้คุณมามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะไรประมาณนั้นนะคือมันมีความตื่นเต้นมันมีความแบบ ยังไงอ่ะมันไปปลุกอารมณ์ปลุก passion ปลุกความคิดอะไรของเขาเนาะ ให้เขาต้อง เหมือน ถ้าเขาไม่ต่อสู้เขาก็ไม่ได้คุณมาอะไรประมาณนั้น <laughs> เนาะ อ่ะ ใบต่อไป The Sun เห็นไหม คุณเป็นคนที่แบบว่าคุณได้ The Sun The World คือแบบ คือ คือสิ่งที่ดีเนี่ยถ้าเปรียบเป็นสิ่งของเนาะคุณก็เป็นสิ่งของที่ดีเปรียบเป็นเสื้อผ้าคุณก็เป็นเสื้อผ้าแบบว่า ยังไงอะ เป็นผ้าที่ดีผ้าถึงจะไม่ใช่แบรนด์เนมแต่ก็ มัน ยังไงอะ เขาจะเรียกอะไรนะเขาจะเรียกว่ามันหรูหราเนาะมันดูแพงประมาณนั้นตัดเย็บดีประมาณนั้นนะเนาะ <laughs> ประมาณนั้นก็ได้นะ ถ้าเปรียบเป็นเพชรก็เพชรเม็ดงามเพชรน้ำงามอะไรประมาณนั้นนะถ้าเปรียบเป็นมนุษย์เราก็คือเป็นคนดีเป็นคนที่แบบ หาได้ยากประมาณนั้นนะคือแบบ The Sun คือแบบคุณอาจจะเป็นคนที่มีพลังงาน ที่โดดเด่นก็ได้เป็นคนเด่นคนดังก็ได้หรือ คุณอาจจะเป็นคนที่ครบเครื่อง เข้าถึงยาก เนาะ แล้วก็ เป็นตัวของตัวเองเข้าถึงยาก เป็นคนเด่นคนดังเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเป็นคน friendly เป็นคนน่ารักอะไรประมาณนั้นนะเป็นคนที่แบบ เหมือนจะง่ายแต่ก็ยากอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ความรู้สึกของเขาเนาะมาดูอีกซิใบต่อไปคืออะไร <laughs> The Fool คือแบบคุณเป็นคนที่รักอิสระนะ เนาะคือแบบ จะได้คุณมามันไม่ยากมันไม่ยากมันไม่ได้ง่ายประมาณนั้นนะเนาะถึงคุณจะเป็นคน friendly แต่คุณก็ ไม่ได้ friendly กับทุกคนประมาณนั้นนะเนาะ ก็เหมือนที่เรยาว่านะเหมือนจะง่ายแต่ก็ยากอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> คุณมีจิตวิทยาเนาะคุณแบบมีความฉลาดเนี่ยคุณค่อนข้างเป็นคนที่ครบเครื่องเนาะ The World คือแบบ เป็นคนที่มีความรอบรู้ ความรู้กว้างขวาง เนาะประมาณนั้น Three of Swords ไพ่สามดาบ คือแบบ ไพ่มันก็ลิงก์กันมานะเนาะคือแบบ คุณเป็นคนที่แบบ ครบเครื่องเป็นคนที่แบบ เหมือนจะง่ายเหมือนจะเข้าถึงง่ายแต่ก็ยากอะไรประมาณนั้นนะ จะได้คุณมานะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะมันต้องผ่านอุปสรรคต่างๆเนาะผ่านการเรียนรู้ผ่านความเจ็บปวดอะไรต่างๆเนาะ ประมาณนั้นนะเขารู้สึกอย่างนั้น แต่เขาก็ เหมือน เหมือนแบบ ยังไงอะเรียจะพูดว่าไงนะ เหมือนได้ยินชื่อของคุณแล้วคือแบบ <laughs> มันมีแบบ ความรู้สึกมันแบบแวบขึ้นมาแบบ คุณเป็นคนครบเครื่องนะ คุณมีทุกด้านเลย มีทั้งความสุข ความทุกข์ <laughs> อะไรประมาณนั้น มันเหมือนมันครบรสน่ะไพ่ The World ก็เหมือนบ่งบอกเนาะ มีทั้งความสุข ความทุกข์ ความมั่นคง ความแบบ <laughs> อะไรต่างๆนานาอยู่ในนั้นเนาะ ความเจ็บปวดเห็นไหม เนาะ แต่ เหมือนอะไรนะ ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ก็เหมือน ทั้งสุขทั้งทุกข์ มัน The World The Sun คือแบบสามดาบอะไรเนี่ย คือแบบมันสุดโต่งนะเนาะ คือแบบว่า สุขมาก ก็ทุกข์มาก อะไรประมาณนั้น <laughs> ควบคู่กันไปนะ อะไรประมาณนั้นนะเนาะ มันคือแบบ จะเรียกอะไรจะเรียกอะไรเนี่ย จะเปรียบเปยถึงอะไรนะ เหมือนคุณเป็นตัวแสบอะไรประมาณบาง <laughs> เหมือนตัวปัญหา เหมือนเป็นตัวแสบ เป็นอะไรประมาณนั้นอะ ตัวปัญหา แต่ก็มีความสุขนะ ถึงยามสุขก็สุขมาก ถึงยามทุกข์ก็ทุกข์มาก สามดาบอะเนาะ ห้าดาบมันเนี้ย The Sun อะไร The Fool อะไรเนี่ย ก็คือแบบว่า ไพ่มันออกมาค่อนข้างสุดโต่งเนาะ <laughs> เมื่อได้ยินชื่อคุณแล้วเขาแบบว่า มีทั้งความทุกข์ความสุขไปควบคู่กัน แต่ก็ ถามว่ามีคุณไหม มีคุณอยู่ในชีวิต มีความสุขไหม ก็สุขมาก แล้วก็ถ้าขาดคุณมีความทุกข์ไหม ก็ทุกข์มาก อะไรประมาณนั้นอะ เหมือนเป็นอะไรนะ <laughs> เหมือนคุณเป็นแบบตัวแสบหรือ เป็นเวรกรรมของเขาประมาณนั้นนะ ด้วยความรู้สึกของเขาคนนั้นนะ อ่ะ ให้ไปต่อไปคืออะไร Three of Wands คุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยเนาะ คุณอาจจะเป็นคบไปคุยกับคนต่างชาติได้นะ เนาะ Three of Wands อะไรประมาณนั้น แล้วก็ Four of Swords คือแบบ เขารู้สึกว่าคุณ คุณค่อนข้างแบบเป็นตัวของตัวเองมากๆเนาะ ตัวของตัวเองแล้วก็ นิ่งนะคุณเป็นคนที่นิ่งๆ คือ เรียจะมองว่าอะไรนะ The World ก็ตัดสินได้แล้วนะว่าคุณแบบ จะให้คุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่มีหลายบุคลิกได้นะ เนาะมี เป็นคนที่หลาย character ประมาณนั้นนะให้คุณแบบนิ่งๆก็ได้ ให้คุณเข้าสังคมคุณก็เข้าได้ แต่คุณอาจจะชอบแบบว่าเนี่ยมันมีไพ่แบบว่าการเดินทางการ อะไรนะมองการไกลการแบบ The World มันคือกว้างขวางนะเนาะคือแบบ มันเปิดกว้างอะคุณเป็นคนที่เปิดนะคุณไม่ได้ปิดนะแต่ สิ่งลึกๆแล้วที่จริงแล้วคุณเป็นคนที่แบบชอบอยู่เงียบๆนะ เนาะ ชอบอยู่ในที่ของคุณประมาณนั้นเป็นคนที่ฉลาดมากๆฉลาดมีจิตวิทยาสูงในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ ต่างๆเนาะสถานการณ์เฉพาะหน้าอะไรประมาณนั้นนะคุณเป็นคนที่ใช้เหตุและผล ประมาณนั้นมีเหตุมีผลแล้วกันเนาะ Hangman แล้วก็อะไร King of Cup ใบสุดท้าย Emperor ไพ่ใต้สำรับ Chariot ได้ยิน คือแบบว่าใครคนนั้นรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ยินชื่อคุณคือแบบว่ารู้สึกแบบว่า คุณคือ คนคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของเขาแล้วให้เขาแบบว่า คืออึ้งทึ่งประมาณนั้นคือแบบ คุณนี่แหละ คือมนุษย์คนหนึ่งที่แบบ หายาก เนาะแล้วก็เหมือนเป็นความปลาบปลื้มที่เขา ได้รู้จักคุณด้วย มีทั้งความสุขความทุกข์ ไปควบคู่กันไปประมาณนั้นนะ คือแบบคุณค่อนข้างครบเครื่องเห็นไหมได้ทั้ง The World The Sun Emperor King of Cup Hangman ประมาณนั้นนะ สามดาบด้วย <laughs> ห้าดาบอะไรเนี้ยเนาะ สี่ดาบห้าดาบแล้วก็สามไม้เท้าอะไรประมาณนั้นนะเนาะ คุณค่อนข้างครบเครื่อง คุณค่อนข้างแบบ ยังไงอ่ะด้วยความที่แบบว่า ไพ่ใบแรกขึ้นมาแล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Emperor The World Emperor Chariot คือแบบว่า คุณนี่โคตรเจ๋งเลยนะ ในมุมมองความคิดของเขานะ เนาะเมื่อได้ยินชื่อคุณแล้วคือแบบ คุณคือแบบ rare item นะมนุษย์คนหนึ่งที่เป็น ที่เขารู้จักมาคือแบบ คุณนี่โคตรเจ๋งเลยประมาณนั้นนะ โคตรแร <laughs> ประมาณนั้นแหละไอเทมเนาะ คืออยู่แถวหน้าเลยนะ เขาชมคุณเลย สิ่งแรกเลยคือ คุณเป็นคนเก่ง ประมาณนั้น คุณเป็นคน ที่มีความเป็นผู้นำสูง เนาะ ประมาณนั้น และมีประสบการณ์ด้วย วุฒิภาวะของคุณน่ะ มันได้ วุฒิภาวะคุณสมบัติในความเป็นผู้นำของคุณน่ะ มันได้ประมาณนั้น คือเขาแบบค่อนข้างชื่นชม แล้วก็ ยกย่องประมาณนั้นนะ อาจจะไม่ แสดงให้คุณรับรู้ก็ได้ แต่ไม่เคยพูดให้คุณได้รู้ เนาะ คุณกับเขานะผ่านเรื่องราวกันมา มากมายพอสมควรเนี่ย สามดาบเนี่ย บางคนเป็นคนเก่าของกันและกันด้วยเนาะ เป็นคนทางไกล เป็นคนที่ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมได้ The World Emperor อย่างเงี้ย Chariot อย่างเงี้ยเนาะ เป็นคนเก่าของคุณได้นะ คนรักเก่าของคุณ คือเมื่อได้ยินชื่อคุณคือแบบ <laughs> เขาคนนั้น <laughs> เขาก็แบบว่า อ๋อ คนคนนั้นเหรอ รู้จักค่ะ เป็นแฟนเก่าของผมเอง เป็นแฟนเก่าของฉันเอง ฉันเคยรู้จักเขา เขาเป็นคนเก่งนะ เขาเป็นคนที่แบบ มองโลกในแง่ดี มีความรอบรู้ มีความกว้างขวางประมาณนั้น เขาเปิดรับ เป็นคนที่แบบ มองโลกกว้าง แล้วก็มีประสบการณ์ มีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้นำ มีเหตุมีผลประมาณนั้น มีประสบการณ์ใน มีประสบการณ์ชีวิตของเขาอะสูงประมาณนั้นเนาะ มีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้นำ คุณสมบัติในความเป็นผู้นำของเขาอะ เจ๋งมากๆเลย คือแบบเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่แบบ rare item เป็นสิ่งให้ ถ้าเป็นเปรียบเป็นสิ่งของก็เป็นสิ่งของที่หายาก แล้วก็มีน้อยประมาณนั้น คือแบบเขาค่อนข้างชื่นชมคุณมากๆเลย เนาะ ใครคนนั้น รู้สึกอย่างไรเมื่อได้ยินชื่อคุณก็ประมาณนั้น rayya ก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนั้นแล้วกัน วันนี้ได้ 18 นาทีเนาะ ไปเจอกับrayyaในคลิปใหม่คลิปต่อไปเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องrayya789 Tarotด้วยนะ ขอให้เพื่อนๆพี่ที่น่ารักทุกๆคนเนาะ พบเจอแต่ความสุข พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ เนาะ ไว้พบกันใหม่สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย